adv 350ครับผมติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 40 วัตต์นะครับ เป็นขาวสูงขาวต่ำนะครับ 40 วัตต์ขาวสูงขาวต่ำติดตำแหน่งแบบนี้นะครับ ไม่เจาะรถนะครับ นี่ดัดแปลงแบบไม่เจาะรถเลยนะครับ อันนี้ไฟเดิมๆนะครับ ไฟต่ำนะครับของสปอตไลท์สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ดูที่ตึกนะครับ ดูที่ตึก นี่ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนี่ก็คือจะถึงตึกนู่นเลยนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟพาสนะครับผมอันนี้เป็นไฟสูงอย่างเดียวนะครับ ต่อเข้ากับสวิตช์ไฟพาสของรถนะครับ แล้วก็เปิดไฟสูงค้างได้แบบนี้ครับ สปอตไลท์จะติดด้วยนะครับ เปิดไฟต่ำนะครับ ดีดพาสมันก็จะตัดเป็นสูงแบบนี้ครับ รุ่นนี้เป็น 40 วัตต์ขาวล้วนนะครับ อันนี้มาติดแต่บอสแท้ด้วยนะครับ ฟังเสียงครับ โอเคนะครับ SUNBEAM ประกัน 6 เดือนเต็มครับ